บางครั้งเหตุการณ์อันแสนสุขพลิกเป็นที่น่าเศร้าสลดเพียงเพราะเรามองข้าม ข้อมูลสรุปสถานการณ์จมน้ำของเด็กจากทั่วโลกพบว่า กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเสียชีวิตจากการจมน้ำปีละกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน หรือเฉลี่ยวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ส่วนประเทศไทยมีเด็กที่เสียชีวิตจากการจมน้ำกว่าปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน หรือวันละ สี่ คน โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมและหน้าร้อนจะมีอัตราที่สูงที่สุด ในประเทศไทยพบว่าเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสี่ ปีว่ายน้ำเป็นเพียงร้อยละ ยี่สิบสี่ แต่ว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดและมีทักษะช่วยคนจมน้ำได้เพียงร้อยละสี่เท่านั้น สาเหตุที่ผู้จมน้ำเสียชีวิตมาก ส่วนหนึ่งมาจากการช่วยที่ผิดวิธี
ส่วนใหญ่แล้วเด็กเนี่ยที่ที่เกิดที่จมน้ำมากๆเนี่ยอยู่ในวัยที่อะไรไม่สิบไม่เกินสิบขวบตรงเนี้ยแปดขวบเจ็ดขวบช่วงนี้พวกจะมีเขาเลยอยากว่ายน้ำอยากเล่นน้ำต่างๆเนี่ยแล้วก็สิบขวบขึ้นไปเนี่ยไม่เกินสิบสี่สิบห้าเนี่ยพวกนี้เขาก็อยากจะเล่นน้ำและสังเกตไหมครับว่าจะมีตายทุกปีเลยปัญหาส่วนใหญ่คือว่าว่ายน้ำไม่เป็นช่วยเหลือไม่เป็นแล้วไปช่วยเหลือเพื่อนก็จับจมน้ำไปด้วยเลย
ไม่ใช่ว่าการว่ายน้ำตามแหล่งธรรมชาติจะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต การว่ายน้ำในสระว่ายน้ำที่ให้บริการก็ยังมีการเสียชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อไปนี้เด็กหรือผู้ใหญ่ว่ายน้ำเป็นอย่างเดียวไม่ได้ ดังนั้นการว่ายน้ำต้องควบคู่ไปกับการรู้ถึงความปลอดภัยทางน้ำด้วยเสมอ ปัจจุบันรัฐบาลเร่งรณรงค์เรื่องดังกล่าวมาตลอด ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยจะเห็นได้จากมีการจัดโครงการอบรมเยาวชน ให้สามารถมีทักษะในการเอาตัวรอดเมื่อประสบเหตุทางน้ำ ในหลายหน่วยงานซึ่งพื้นที่จังหวัดชลบุรี มีการบูรณาการขององค์กรการกุศล หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน จัดโครงการ ไอ Rescue โดยให้ความรู้พร้อมลงมือปฏิบัติจริงในการเอาตัวรอดและการช่วยเหลือคนตกน้ำ จมน้ำอย่างถูกวิธี โดยยึดหลัก สาม อย่างคือ ตะโกน โยน ยื่น
ก็อยากจะฝากว่าการเรียนรู้ ที่จะช่วยการว่ายน้ำเรียนรู้กับการว่ายน้ำเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าเราจะลดความสูญเสียได้อย่างมากมายเลยค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการลงไปเล่นน้ำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรว่าน้ำลึกน้ำตื้นหรืออะไรแบบนี้แต่ว่า คนจมน้ำก็จมน้ำในน้ำตื้นได้เหมือนกันนะคะ
เมื่อเรียนไปแล้วนั้นคือเราสามารถที่จะถ้าทำกิจกรรมทางน้ำเราต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับอันนี้หนึ่งและสองเมื่อไปเจอผู้ประสบภัย เราจะต้องช่วยเหลือเขาอย่างไร นะครับอันที่สามก็คือเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัยเองนั้นเราจะต้องทำยังไง
ด้วยอุปกรณ์ช่วยคนตกน้ำที่หาง่ายอย่างเช่น ขวดพลาสติก เชือก ไม้ ไว้ใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อช่วยชีวิตเบื้องต้น และหากพบคนตกน้ำต้องไม่กระโดดลงไปช่วยแม้จะว่ายน้ำเป็น เพราะอาจถูกกอดรัดและจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันได้ ที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดเหตุเราต้องมีสติ และจำขั้นตอนให้ได้รวมถึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า เหตุการณ์ที่น่าเศร้าเราเรียนรู้และป้องกันได้